สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีฟองแชแนลนะครับ วันนี้เนี่ยอากาศบ้านน้องเป็นยังไงบ้างครับ ร้อนหรือเปล่านะฮะแต่ว่าบ้านพี่ร้อนจัดเลยนะฮะ คลิปนี้เป็นทำเน็ตฟรีครับของ dtac นะฮะโดยการแก้ไข Access Point นะครับซึ่งพี่ไม่แนะนำให้น้องทำตามนะเนื่องจากว่ามันอาจจะมีผลกระทบกลับมาได้นะเพราะพี่ไม่มั่นใจว่ามันถูกกฎหมายไหมโดย 100% หรือเปล่านะครับน้องๆแต่ว่าพี่จะทำให้ดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะฮะคลิปนี้อัดวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับน้องๆก็ยังคิดอยู่ว่าจะลงหรือไม่ลงดีนะกลัวคนอื่นทำตามนะครับแต่คิดว่าอ่ะเดี๋ยวลงไว้เป็นวิทยาทานดีกว่านะครับก็ไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเลือกการเชื่อมต่อครับ แล้วก็มาที่ เครือข่ายมือถือนะฮะ ในส่วนนี้นะฮะน้องๆจะเห็นว่าพี่ใส่2ซิมนะครับแต่ว่าพี่จะใช้ซิม1นะในการทำนะครับเพราะว่าซิม1เนี่ยนะฮะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ คือพี่ตั้งค่าไป 3G ไว้นะครับน้องๆเนื่องจากว่า 4G ตรงนี้เล่นไม่ได้เลยนะฮะไม่มีสัญญาณนะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องทำยังไงต่อนะครับ ไปที่ชื่อ access point นะครับเสร็จแล้วนะฮะน้องจะเห็นว่า access point พี่มี4ตัวนะในซิม1นะครับแล้วซิม2มี3ตัวนะครับแต่เราจะอยู่ในหน้าที่4ตัวแบบนี้นะถ้าพี่ไปหน้า3ตัวแสดงว่าพี่แหกตาน้องๆแล้วนะเพราะว่าซิม2พี่มีเน็ตนะครับแต่ซิม1พี่ไม่มีนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปที่คำว่าเพิ่มนะครับด้านบนไม่รู้จะเห็นไหมเพราะมันบางมากเลยอะสีขาวนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับคลิปนี้พี่จะไม่ตัดต่อนะครับน้องๆโอเคไปที่คำว่าเพิ่มนะครับเสร็จแล้วให้ใส่ชื่อนะครับโอ้แบตเหลือ 15% นะเดี๋ยวต้องรีบๆนิดนึงละ ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ DTACI นะฮะ N dtac Internet นะครับน้องๆโอเคนะฮะกดตกลงครับพิมพ์ยากนิดนึงนะเนี่ย อายุเริ่มเยอะนะมองไม่ค่อยชัดนะAPN นะใส่เป็น www.dtac นะฮะ internet นะฮะ ใครพิมพ์เร็วก็พิมพ์ก่อนได้นะแต่น้องๆอย่าทำตามเลยดีกว่านะ .co.th นะฮะ โอเคนะครับปึ๊บ proxy นะครับเป็น ver เอ้ยเดี๋ยวก่อน proxy เป็น proxy proxy dot dtac internet เหมือนกันนะครับ dtac internet นะ dot com นะครับโอเค นะ คือคลิปนี้เนี่ย น้องๆย้ำนะย้ำอีกนะครับว่าพยายามอย่าทำตามนะครับน้องๆ8080นะครับพอใช้8080นะครับซึ่งใช้กันแทบทุกเครือข่ายในการ ทำ APN เลยนะครับ ทีนี้มาที่ อยู่ไหนวะ โปรโตคอลโอเคนะฮะไปที่ มันเลือกได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่ว่าแนะนำให้เลือกเป็น IPv4/IPv6 นะครับ ตรงนี้มันจะเสถียรกว่านะครับ และทำให้น้องสามารถใช้งานได้นะฮะ ปกติแล้วเราต้องปรับโปรโตคอลโรมมิ่งด้วยนะครับ ก็เลือกที่ IPv4/IPv6 เหมือนกันนะฮะ จริงๆแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ แล้วก็กดบันทึกนะครับ วิธีการบันทึกก็อยู่ที่มุมขวาด้านบนนะครับน้องๆทีนี้เลือกไปที่อันที่เราทำใหม่เมื่อกี้นะฮะเป็น dtac ที่มีตัวใหญ่ๆนำหน้านะฮะโอเค เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า จะสามารถใช้งานได้ไหมนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลอง เปิดเน็ตนะครับแล้วเดี๋ยวจะ รีเซ็ตสัญญาณเน็ตนะครับสักแป๊บหนึ่งนะฮะน้องๆพอมัน ดูแล้วมัน ขึ้นเต็มที่แล้วก็ ปิดนะฮะ แล้วก็รอเน็ตมันมานะฮะเดี๋ยวจะลองเข้าดูว่า มันสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ เน็ตขึ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวจะทดสอบจาก YouTube ก่อนนะฮะเป็นอันแรกนะครับ ดูซิมาไหม อะไรเนี่ย Messenger เด้งเข้ามาครับเหมือนจะมีเน็ตนะเพราะว่ามี Messenger เข้ามานะครับแต่ว่า ไม่มีหน้าคนเลยแสดงว่าเน็ตมันไหลมาเพียงแค่นิดเดียวนะครับ ทำไมไม่ได้อะ เอาละ เล่นพี่แล้วบ้างเนี่ย ก็รีเซ็ตแล้วนะ รีเซ็ตแล้วนะครับพี่รีเซ็ตแล้วนะ ทำไมมัน เดี๋ยวลองดูใหม่อีกทีนะครับ ว่าตั้งค่าอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ มาเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมนะฮะ ชื่อ access point นะครับแต่เลือกอันที่เรา แก้ไขเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ dtac ตัวใหญ่นะฮะด้านบนนะครับเสร็จแล้ว dtac เดี๋ยวลองเว้นวรรคชื่อไว้หน่อยนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ proxy เป็น อ๋อ .co.th นะฮะ กดตกลง นะฮะ ต้องแก้ไขให้เหมือนกันนะครับน้องเมื่อกี้พี่ก็ลืมมาไปใส่ .com นะเพลิน แล้วก็ ส่วนอื่น น่าจะโอเคแล้วนะกดบันทึกนะครับเมื่อกี้ proxy พลาดนะฮะ ใส่ไม่เหมือนกับตัวบนนะครับ โอเคนะเลือกที่อันเดิมนะครับแล้วก็ไปลองดูใหม่นะฮะที่YouTube นะฮะ โอเค รีเซ็ตก่อนนะครับเราจะต้องรีเซ็ตก่อนทุกครั้งนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเปิดโหมดเครื่องบินรีเซ็ตนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองดูใหม่ว่า มันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอเน็ตมาก่อนนะครับ เน็ตยังไม่มานะ หมุนติ้วติ้วด้านบนนะ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ นี่เลยนะฮะ ก็ โอ้โห ดู YouTube นะในช่องตัวเองสักอันนึงสิครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันนี้กดปิดเสียงไว้นะครับน้องๆเดี๋ยวมันจะลั่นในคลิปนะ โอเคนะฮะเข้าใช้งานได้นะครับ เข้าใช้งานได้นะ นี่คือคลิปในช่องของเรานะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวลองดู Facebook กันบ้างดีกว่านะทุกคนว่า มันจะ สามารถใช้งานได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู Facebook นะครับเพราะว่า Facebook เนี่ยปกติแล้วหลายๆคนไม่ได้เล่นแค่โซเชียลมีเดียอันเดียวใช่ไหมจะต้องเข้า Facebook ด้วยเดี๋ยวหาว่าพี่แหกตานะฮะ เดี๋ยวพี่จะทดสอบลองเข้าไปดูใน Facebook สักแว็บหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคนะฮะ ต้องดูที่ไหนวิดีโอไหมวิดีโอเนี่ย วิดีโอเล่นนะครับวิดีโอ run นะเพราะถ้า มันใช้งานไม่ได้เนี่ยมันก็จะดูได้แค่บางอย่างเท่านั้นนะครับ ใช้ได้นะYouTube ก็ใช้ได้นะกลับมาปั๊บก็ยังเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับน่าจะเพียงพอแล้วนะครับเอาเฮ้ยอะไรวะหลุดเหรอ อ๋อเน็ตทางบนหายนะครับไม่ค่อยมีสัญญาณของตัวเองนะตกใจหมดอ่ะคลิปนี้นะครับก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับน้องๆแต่ว่าน้องๆอย่าทำตามนะครับเพราะพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับบางคนทำตามก็พี่ขออนุญาตไม่รับรองความปลอดภัยของซิมน้องนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมีฟองแชนแนลนะครับจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสวัสดีครับ